เอาเลยครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับ มันอยู่กับผมในเกม Terraria Terraria Expert Mode ครับผมนะ ก็ part นี้จะเป็น part ที่สิบนะครับ part นี้จะมาตบบอส skeleton dungeon นะครับ ตบบอส dungeon นั่นแหละ เออ นั่นแหละ นัวตัวบอสหัวกะโหลกที่คุณรู้จักกันนะนะ เออ นะครับ part นี้ก็ part ที่สิบพอดีเลย อืม เดี๋ยวเลิกงามยามดีนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนหน้าปกใหม่เนาะ เออ นี่ตบปกกำแพงแล้วนะ เดี๋ยวนี้เรามา craft ยาเป็นยาไฟ เวลาโจมตีออกไปแล้วมันจะติดไฟเนาะ เออ เป็นยาได้ครับง่ายที่สุดแล้วนะ แล้วตอนต้นต้นเกมเลยครับ เป็นยาที่ครับง่ายที่สุด มาอย่างแรกเลยเรามา craft เป็นน้ำนี้ก่อนนะ เออ เรามายืนบนน้ำแล้วก็ craft เป็นยา craft เป็นเอาน้ำมาใส่ขวดโหลอย่างนี้ได้เลยนะ หลังจากนั้นครับเราก็กลับมา ครับในทางนี้ไม่ได้ กลับมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ โอเค ตรงนี้นะครับได้นะ โอเคครับไปเลยครับผม ปรึ๊บ โอเค ได้มาประมาณนี้ นี่ครับผม ได้มาประมาณนึงเลย ใช้ได้อยู่ จำจำจำ นี่ครับ ฝากกันกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพราะว่ามันแจ้งเตือนเนาะ โอเค เหมือนเราจะพร้อมแล้ว มียา มีอะไรพร้อม โอเค เอาอีเตอร์ออกมา แล้วก็เอา เอ่อ ปืนไหนวะ หาปืนก่อน ปืนหาย เดี๋ยว เดี๋ยวปืนอ่อนนี่ไง ไอ้ห่า ลืม ไม่เห็นปืนซะงั้นนะปะโถ นะ ปรึ๊บ โอเค ลืมอะไรไหม โอเค นี่เป็นลูกปืนที่กระเด้ง โอเค ลูกปืนที่มันกระเด้งนี่ ครับจาก เอ่อ เขาเรียกว่า หินอุกกาบาตนะครับ เออ นะเอามาครับ เนาะ damage มันก็จะเพิ่มเข้ามา เยอะเลยนะครับ โอเค นี่ไม่ได้ขายไหม ไม่มี ครับผมไม่มี โอเค เดี๋ยวเก็บดาวก่อน ดาวในตลาดครับ เป็นลูกธนูนะ ยิงมันจะยิงแบบเป็นแบบทะลุ เออ damage มันจะแรง แรงมากครับผม ไปแล้ววิ่งไปเลยครับผม ไม่มีการตัดนะ สดๆเลย ต้นสดจัดๆเลยครับผม ประมาณนี้ ไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวพอเราจะเข้าเป็นโหมด hard mode นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นรูปปกเนาะ เป็นรูปปกแบบว่าให้เราเข้าใจว่า เออ ตอนนี้คือเราเป็น hard mode แล้วนะ เออ ส่วนผมเป็นของ hard mode นะครับ เราจะแบบว่า เอ่อ hard mode เนี่ย มันจะมีอะไรทำหลายอย่างเลยครับ มันจะไม่มีแบบว่า มันก็มีแต่คือแบบว่ามันจะแยกเป็นคนละอย่างเลยคือแบบของเรางี้ใช่ไหม คือตบบอสแล้วก็หาของ อ่ะตบบอส part หนึ่ง หาของ part หนึ่งอะไรเงี้ย แต่พอฆ่าหมดปุ๊บเราจะตบบอสแต่เราก็จะหาของไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แล้วเราเข้ามาตบบอสอีกทีหนึ่ง คือ hard mode เนี่ยมันมีอะไรให้เราทำเยอะมากเว้ยนะคือเราต้องฟาร์มเยอะขึ้นนะอะไรประมาณเนี้ย อืม ก็นะถือเป็นถือเป็นอะไรที่ดีนะ เออ แต่ก็ แบบว่ามันจะเยอะหน่อยแบบว่าไง เออมันจะแบบ มันก็จะนานขึ้น part มันก็จะเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะ โอ้ตีหนึ่งพูดรู้เรื่องเลยวะ โอ้โห คือต้องอัดดึกๆนะครับอัดดึกไม่ว่าอัดอัดดึกก็ต้องพูดเบานะครับเดี๋ยวผมต้องมาปรับเสียง ปรับเสียงให้มันเพิ่มขึ้นอีก นะเออ โอเค มาต่อตรงนี้ผมได้ทำการได้นี่ไว้ จะก็เรียกว่า จะทำที่วาร์ปนะ โอเค โอเคมาถึงตรงนี้ใกล้ๆถึงแล้วครับผมอีกนิดเดียว มาครับผม สี่นาทีแล้วแพมมา โอเคอันนี้ก็เก็บ เก็บมาได้เยอะเลยเอเขาเรียกว่าดาว โอเคเอ้ยหล่นอีบ้า ไป ต้องรีบไปครับเพราะว่าตอนนี้มันจะมันเที่ยงคืนครึ่งแล้วในเกมอะนะ เออเดี๋ยวมันจะเช้าซะก่อน ไปเอาไปแต่จะรีบไปครับไม่สนใจทั้งนั้นอ่ะ สนใจแค่ดาวโอเค ไปครับผม ตื่นเต้นจะตบบอสไม่รู้ตบได้ป่ะนะนี่ตบได้อยู่แล้วแหมมาขนาดนี้แล้ว นะแล้วเดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมว่าจะมาตกปลาในคืน Blood Moon นะเออ ลองดูครับว่ามันจะ เลวร้ายขนาดไหนนะ คืน Blood Moon ในโหมด Expert เนาะเออนี่จะมาเขาเรา คืออันนี้ผมได้ทำการสร้างเอาไว้เราหลังไมค์แล้วนะ อืม น่าจะคุณน่าจะเห็นในประมาณ part ที่เก้านะคุณจะได้เห็นเนาะเออ ว่าผมสร้างตรงนี้ไว้แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะ มา กดเลยแต่ตอนนี้ผมลืมว่าผมต้องกดยาใช่ไหมเฮ้ยนี่ผมลืมจริงเว้ย มาเราสู้กันเลย แจมแจมไปเลย defense ไอ้พวกของ item ที่เราใส่นะ ผม อัพให้มันเป็นไอ้นี่หมดเลยเขาเรียกว่า ป้องกันนะครับป้องกันหมดเลย เพราะว่า ไม่งั้นไม่ได้นะมันตีแรงมากบอสอะ อ่ามาตอนนี้เราทำการใช้ปืนยิงกันไปครับผม ล็อกเป้าไว้เลยนะเออ ใช้ลูกกระสุนแบบนี้มันจะกระเด็นมันจะกระเด็นใส่นะครับกระเด็นไม่ได้กระเด็นใส่หรอกมันก็จะกระเด็นไปทั่วเนี่ยแต่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะโดนมันก็เยอะเหมือนกันเนี่ย เออ ปรึ๊บไปครับผมยิงไป ยิงไปตะมูตะมียิงไปเรื่อยๆฮะ ไปมือจะแตกไอ้มือมือมือมันจะแตกแล้วว่ะ แตกยังโอเคแตกแล้วข้างนึงครับผมเหลือข้างนึง อุ๊ยโอ้โหเมื่อกี้ดาวตกดาวตกใส่นะมันจะหายไปเยอะมากเลยเว้ย เออไปเอายิงไปเรื่อยครับ ปึ๊บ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  โอ้โหดูแรงมากครับผม เข้าทีเท่าไหร่นะสิบสิบกว่าเลยนะเออ ดูความรัวของมันนะเนาะ มันก็เลยยิงแรงยิงเร็วนะครับยิงเร็วแต่ไม่ได้ยิงแรง นี่ครับโคตร damage มันแค่เท่าไหร่เองอะ เรายิงกลับมาหาหมอไอ้หมอ หมอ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  โอเค ออกมาก่อนอืมยิงยิงยิงโอ้ติดขี้ยี่สิบสี่โห แรงอยู่นะ แรงอยู่นะโอเคมือแตกหมดแล้วผมเหลือแต่หัวเนาะ เราทำเป้าทำการล็อกเป้าล็อกที่หัวไว้เลยนะครับ เวลาเรายิงเนี่ยยิง auto ไปเลยนะครับ มันก็จะเขาเรียกว่าลูกกระสุนเนี่ยปืนเนี่ยมันจะล็อกเป้าไว้ให้แล้วเราก็ยิงแบบ auto ไปเลย อืมพูดซ้ำทำไมวะ ไปยิงไปเลยครับโอ้โหรัวจะจัด รัวจะจัดแล้วจังหวะนี้ตีสามนะครับผมตอนนี้ตอนนี้ตีสามแล้ว ใช้ธนูแล้วจริงใช้ใช้ธนูแล้ว ยิงไหมครับผมเป็นธนูระเบิดได้นี่นะ แรงอยู่นะเท่าไหร่วะ แรงนี่ไม่รู้เลย ประมาณโอ้โหสี่สิบกว่า บ้า วิแรงอยู่ แต่เป็นเป็นลูกธนูเขาเรียกว่าลูกธนูดาวตกนะครับที่เราได้ทำการเอามาคราฟเนาะ โอ้โหสี่สิบโอ้สี่สิบโอ้สี่สิบกว่าสี่สิบกว่าเยอะนะน่ะแรงนะน่ะ ยิงไหมครับผมยิงไหมครับ เอ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ โอเค แมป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 โอ้โหแรงโอ้โหติดขี้ร้อยโอ้โหติดขี้ร้อยร้อยสองโอ้โหอย่างแรง อย่างแรงตอนอัดไม่เห็นนะครับตอนอัดอัดอย่างเดียวนะ ปึ๊บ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 เช่ตีสี่แล้วชิบหายจะเช้าแล้วทุกคนพอดีไหมเนี่ย เอาดีๆนะเอาดีๆนะ เดี๋ยวมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียว ปึ๊บปึ๊บโอเค ของจริง ครับตับตบได้แล้วเออ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับเออมีน้องมีน้องบอกว่าให้ไอ้นี่เลยนะใช่ไหม เรียกว่าให้รีวิวของให้ได้มาด้วยนะโอเคเดี๋ยวจัดให้นะหนุ่ม อ่า ของจริงวะพี่ไม่ของจริงวะ โอเค ที่ทำมาไว้นะครับผม นะ เป็นไง สมใจอยากครับผม มาเดี๋ยวเรา เรียกว่า เนี่ยยาก็ไม่ได้ใช้โอ้โถครับมันทำไมวะ มาเดี๋ยวเราลอง เอากลับไปนะกลับเปิดดูเลยเปิดเลยฟึบ โอเคได้เป็นสมุดเวทนะครับผม แล้วก็จะได้เป็นมือเนี่ย มันจะยิงเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูก ใช้เอางี้ว่ามันยิงเป็นลูกยิงยิงออกมามันจะกระเด็นด้วยนะแต่ลูกกระสุนที่มันใช้คือใช้เป็นลูกกระสุนของกระดูกนะครับกระดูกไอ้พวก ไอ้พวกกระดูกที่เป็น monster อยู่ใน dungeon หรือว่าในในเหมืองอะไรเงี้ย นะ เออมันจะยิงออกมาเป็นแบบว่าลูกลูกกระเด้งกระเด็นประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองไป หากระสุนก่อน นะนี่วางท็อตไว้ก่อนนะครับอันนี้ท็อตที่ผม เขาเรียกว่าได้มาจากการทำอีเวนต์เอ่อ ท็อตก็อตนะครับ ก็จะเขาเรียกว่าจะเปลี่ยนท็อตตาม biome นะ เออ มาเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้ครับ ดูซิว่ามันจะมีอะไรให้เราบ้าง ไปนี่เห็นไหมเราเราได้กระสุนมาละห้าอัน แต่เรายังไม่ใช้เดี๋ยวค่อยใช้ทีหลังไว้แต่เย็นก่อนวัยรุ่น โอเคเห็นไหมได้มาเจ็ดอันละ อ่ะตรงนี้มีกล่องนะครับเปิดไม่ได้ไม่มีกุญแจ ไปครับตรงนี้ โอเคลงมาเรื่อยๆครับผมปรึบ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  โอเคเดี๋ยวเราเก็บไอ้นี่ไปด้วยนะเดี๋ยว part หน้าเราต้องมาเขาเรียกว่า ตกปลานะครับเอาเทียน เพิ่มอัตราการเกิดมาของ monster ไปเนี่ยเอาไปด้วยนะ จำเป็นนะจำเป็น ลงมามีอะไรไหมโอเค ในทางซ้ายมันมีอะไรวะรูซ้ายเนี่ย ของเต็มว่ะ โอเคทิ้งไป ทิ้งดาวทิ้งไปโอเคเราไม่ใช้แล้ว ต่อไปเฮ้ยโอ้จะบอกนะโอ้โหเรียบร้อยฮะ โอ้โหโดนอือหือ อือหือโอ้สวยขนาดนี้วะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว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  เอาล่วงล่วงเอาล่วงโอเคโอ้ยล่วงอือหือ อีบ้าแรงชิบหาย ของแล้ววะนี่ วันนี้เราเป็นเป็นแพทใหม่แบบไม่ชอบเลยว่าที่แบบมีอะไรมาอุดตรงใน dungeon ของเราอย่างเงี้ย นะชอบกันไหมพี่พี่ไม่พี่ไม่ชอบอ่ะอืม นะครับ เสียเวลาขุด ใช้เวลาขุดเนี่ยโอ้โหนานโขเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมีเสียงของ เอ็น พี ซี ใช่ไหมโดนตีอยู่นะนะ เดี๋ยวขุดขุดไปก่อน หาก่อนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ มีเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายมันจะตายเลือดเลือดเลยนิดเดียว เอ บี ซี บ้า นี่โอเคได้กลับบ้านนะ เดี๋ยวตายเอานะ เฮ้ย เอ บี ซี โมโอเค เฮ้ย ไอ้เหี้ยตายเลย พี่หาย กลับเลยแล้วกัน มาครับเดี๋ยวเรามารีวิวนะครับของที่ได้กันนะครับ เอ่อเป็นสมุดเวทนะเนี่ยเราใช้ไป เราจะทะลุแค่สองตัวละครนะครับเห็นไหม damage อยู่ที่ไม่ได้ off เลยนะ อยู่ประมาณ สามสิบสองนะครับมากสุด อันนี้ก็เป็นปืน เดี๋ยวเป็นแบบที่เรียกออกมา เป็นปืนอ่ะเปิดปืนมือแล้วกัน damage จะอยู่มากที่สามสิบสามนะครับผมเห็นไหมเวลายิงโดนกำแพงมันจะกระเด้งกระเด้งนะครับ เอออ่ะเห็นไหมยิงประมาณนี้นะครับผมยิงประมาณนี้เป็นโคมไฟที่เราไปไปหลอยมาจากเตได้ dungeon เออ เห็นไหม เอ็น พี ซี มาก็รัวๆครับผมจังหวะนี้อืมครับผม เดี๋ยว part หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะไปตกปลาเนาะเออตกปลาในหมดมุดเออบัตรมูลนะครับอ้าวคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนี่ยนะ เพราะว่ามันจะได้แจ้งเตือนเนาะโอเค see you again さよならครับผม ไว้เจอกัน